อือหือ นี่ค่ะ ต้มวุ้นเส้นนะคะเนาะแต่น้ำชอบชอบค่ะ ขาดขาดไอ้ ถั่วงอกค่ะเนาะถั่วงอกจะแซ่บมากเลย แซ่บมากเลย โอ้โห น้ำคุณของวาสนาจ้าทุกคนค่ะ ง่ายย่อยง่ายนะคะเนาะทุกคน นี่ค่ะ อือหือ ของวาสนาจ้าทุกคนค่ะ อืม ต้มวุ้นเส้นนะคะ นี่ค่ะกินได้ง่าย ย่อยง่ายนะคะเนาะเพื่อนคนก่อนนอนจ้ะ ปรุงกินคือบ้านเฮาแต่เพื่อนคือก๋วยเตี๋ยวละจ้ะ วาสนาชอบกินค่ะ อาหารง่ายๆขอบคุณค่ะที่รับชมจ้า เสียงตั้งตีนกันนะคะเนาะมาทาไก่กันมา มาทานด้วยกันนะคะทุกคนจ้า อันเมื่อกี้ก็ ใช้ทำตอนเห็นแล้วค่ะเนาะเรียนกับวัตถุขั้นตอนนะคะเนาะ อือหือ นี่ค่ะ อือหือ แซ่บมาก ขออนุญาตจ้ะเพื่อนเด้อใส่เมื่อจ้ะเด้อ แซ่บมากจ้ะเพื่อน มากินน้ำมันจะน้ำจ้ะเด้อแซ่บมากค่ะบอกจ้ะ อืม จะหาชอบจอบเพื่อนเพื่อน แล้วมันนี่เครื่องมะครบแล้วค่ะเนาะเครื่องมะครบหลายอย่างมากเลย ก็กิน พ่อหาอะไรทำเพื่อนเนาะก่อนนอนนะคะทุกคน มาทาน แซ่บมากจ้ะเพื่อน มากินน้ำมันจะน้ำจ้ะเด้อแซ่บมากค่ะ ตอนนี้ก็มาทานด้วยกันนะคะทุกคนค่ะหิวข้าวมากนะคะทุกคน เลิกงานมากว่าจะได้ทานก็เกือบจะสามทุ่มแล้วค่ะเนี่ย อืม แซ่บมาก ขออนุญาตจ้ะเพื่อนเด้อใส่เมื่อจ้ะเด้อ แซ่บมาก ขออนุญาตจ้ะเพื่อนเด้อใส่เมื่อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะที่รับชมจ้า แซ่บมากเพื่อน ก็วุ้นเส้นนะคะนะ ตอนนี้ก็มาทานด้วยกันนะคะทุกคนค่ะหิวข้าวมากนะคะทุกคน เลิกงานมากว่าจะได้ทานก็เกือบจะสามทุ่มแล้วค่ะเนี่ย อืม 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 นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมจ้า อืม นี่ค่ะกินได้ง่าย ย่อยง่ายนะคะเนาะเพื่อนคนก่อนนอนจ้ะ คน เลือดไก่ทุกคนเลือดไก่จ้ะเลือดไก่ ปรุงกินคือบ้านเฮาแต่เพื่อนคือก๋วยเตี๋ยวละจ้ะ วาสนาชอบกินค่ะ อาหารง่ายๆบอกจ้ะ อืม สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาแล้วค่ะเด้อมื้อนี้วาสนากับต้มเส้นสุกแล้วเนาะต้มเส้นสุกแล้วนะคะทุกคน มาทานกับวาสนานะคะป้าดส่วนบางแง่กับเพื่อนๆคนน่ะง่ายย่อยง่ายนะคะเนาะทุกคน นี่ค่ะ แซ่บมากเพื่อน ต้มวุ้นเส้นนะคะนะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาแล้วค่ะเด้อมื้อนี้วาสนากับต้มเส้นสุกแล้วเนาะต้มเส้นสุกแล้วนะคะทุกคน มาทานกับวาสนานะคะป้าดส่วนบางแง่กับเพื่อนๆคนน่ะ แซ่บมากเพื่อน ต้มวุ้นเส้นนะคะนะ บอกจ้ะ อืม อืม ต้มวุ้นเส้นนะคะเนาะแต่น้ำชอบชอบค่ะ ขาดขาดไอ้ ถั่วงอกค่ะเนาะถั่วงอกจะแซ่บมากเลย แซ่บมากเพื่อน ต้มวุ้นเส้นนะคะนะ แซ่บมากเพื่อน ต้มวุ้นเส้นนะคะนะ อืม สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเลยค่ะเด้อมานี่วาสนากับต้มเส้นสุกแล้วเนาะต้มเส้นสุกแล้วนะคะทุกคน มาทานกับวาสนานะคะป้าดส่วนบางแง่กับเพื่อนๆคนนะทานกับวาสนาจ้าทุกคนค่ะ ง่ายย่อยง่ายนะคะเนาะทุกคน นี่ค่ะ อือ คน เลือดไก่ทุกคนเลือดไก่จ้ะเลือดไก่ ทางวาสนาจ้าทุกคนค่ะ อือหือ แซ่บมาก ขออนุญาตจ้าเพื่อนๆเด้อใส่เมื่อจ้าเด้อ อือหือ แซ่บมาก ขออนุญาตจ้าเพื่อนๆเด้อใส่เมื่อจ้าเด้อแซ่บมากเพื่อน โอ้โห น้ำข้น อือหือ นี่ค่ะ จะหาชักจอบกันเพื่อน แล้วมันเครื่องมะครบเนาะค่ะเนาะเครื่องมะครบหลายอย่างมากเลย ก็กิน พ่อหาอะไรทำเพื่อนเนาะก่อนนอนนะคะทุกคน มาทาน ตอนนี้ก็มาทานด้วยกันนะคะทุกคนค่ะหิวข้าวมากนะคะทุกคน เลิกงานมากว่าจะได้ทานก็เกือบจะสามทุ่มแล้วค่ะเนี่ย อืม อืม นี่ค่ะกินได้ง่าย ย่อยง่ายนะคะเนาะเพื่อนคนก่อนนอนจ้ะ อือหือ นี่ค่ะ อืม ต้มวุ้นเส้นนะคะ อือหือ แซ่บมาก ขออนุญาตจ้ะเพื่อนเด้อใส่มือจ้ะเด้อทางของวาสนาจ้าทุกคนค่ะ ปลาตาไก่ขออนุญาตทำเพื่อนเด้อ ต้องใส่มือเลยค่ะเนาะ ต้องใส่มือหัวง่ายย่อยง่ายนะคะเนาะทุกคน นี่ค่ะ